สวัสดีจ้ะเพื่อนๆมาเจอกันอีกแล้วนะคะกับช่องคนไทยสะใภ้อิตาลีวันนี้จะพามาพอกหน้านะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องริ้วรอย ผิวไม่เต่งไม่ตึงผิวเหี่ยวๆผิวย่นๆนะคะ ผิวไม่กระจ่างใสนะคะ สูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะแล้วยังช่วยในเรื่องลดฝ้าลดกระได้ด้วยนะคะโอเคค่ะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะโอเคค่ะเรามาดูวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะว่ามีอะไรกันมั่งนะคะนี่เลยนะคะทุกคนส่วนผสมของเราตัวแรกเราจะใช้แป้งข้าวเจ้านะคะ ใครไม่มีก็ใช้เป็นแป้งข้าวโพดได้เลยนะคะ หรือใครไม่มีก็ใช้เป็นแป้งเด็กได้เลยนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวเจ้าเขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ก็จะช่วยให้ผิวของเราเต่งตึงช่วยให้ผิวของเรานวลเนียนช่วยลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้แป้งข้าวเจ้าอยู่ที่1ช้อนชานะคะ นี่เลยนะคะ เราจะใช้ผงขมิ้นนะคะ ในส่วนของผงขมิ้นเขาจะไปช่วยฆ่าแบคทีเรียตัวที่เป็นต้นเหตุที่ทำให้เราเกิดสิวนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราขาวนวลเนียนอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ช่วยลดฝ้าลดกระช่วยรักษาแผลที่เกิดจากสิวให้หายเร็วนะคะ สุดยอดเลยนะคะ ผงขมิ้นเนาะเราจะใช้ผงขมิ้นอยู่ที่ครึ่งหรือ1/4นะคะ นี่เลยนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตนะคะ ใครจะใช้รสไหนได้เลยนะคะ ในส่วนของโยเกิร์ตก็จะช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื้น ช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย ช่วยลดฝ้าลดกระนะคะ เราจะใช้โยเกิร์ตอยู่ที่ 1-2 ช้อนชานะคะ ต่อไปนี่เลยนะคะ เราจะใช้น้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์นะคะ ใครไม่มีก็ใช้น้ำมะนาวหรือใช้น้ำมะเขือเทศแทนได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์เขาจะช่วยขจัดสิ่งสกปรกตกค้างออกจากรูขุมขนของเราได้เป็นอย่างดีเลยนะคะเขาจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสช่วยลดฝ้าลดกระได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ เราจะใช้น้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์อยู่ที่ครึ่งช้อนชานะคะ ผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้เข้ากันเลยนะคะ สูตรพอกหน้าสูตรนี้สามารถทำได้อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งนะคะ ใครมีเวลาก็สามารถทำได้ 3-4 ครั้งเลยนะคะ เราใส่น้ำมะนาวหรือน้ำส้มแอปเปิลไซเดอร์แนะนำให้ทำก่อนนอนนะคะ ใครที่มีผิวบอบบางผิวแพ้ง่ายก็ให้ทดสอบความแพ้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาใช้สูตรพอกหน้าสูตรนั้นๆนะคะ เพราะว่าสภาพผิวของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราผสมออกมาแล้วเนื้อเขาจะเนียนสวยมากๆแบบนี้เลยนะคะ เหลืองอ่อนๆเลยนะคะ นี่เลยนะคะเนื้อเขาจะสวยมากๆเลยนะคะ ใครมีแปรงใช้แปรงใครไม่มีก็หลังช้อนแบบนี้เลยนะคะ สูตรนี้ผิวจะชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะ ผิวขาวผิวใสไวด้วยนะคะ ทุกคน กระชับรูขุมขนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ใครที่รูขุมขนกว้างนะคะ สูตรนี้ช่วยได้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ ให้เราพอกหนาๆหนากว่านี้ก็ได้เลยนะคะ หลังจากนั้นให้เราปล่อยทิ้งไว้ 15-20 นาทีนะคะ หรือแล้วแต่ใครมีเวลาเนาะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างหน้าออกได้ตามปกติเลยนะคะโอเคนะคะขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามนะคะใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ ยังไงก็ให้ไปทดลองทำใช้กันดูนะคะโอเคค่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ มีครีมสูตรดีสูตรเด็ดก็จะมาแชร์ให้ดูอีกนะคะ